เค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะพามาดู skill ของ นินจานะครับ อันนี้จะเป็นนินจากรงเล็บนะครับ ฝ่ายอธรรมนะไอคลิปนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู skill ของคลาสหนึ่งกันก่อนนะครับ ที่เป็นกรงเล็บนะครับเดี๋ยวมาอธิบาย skill กันก่อนนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็น skill ติดพิษเนาะ ก็คือโจมตีใส่ monster หรือศัตรูเนี่ยมีโอกาสติดพิษด้วยนะครับ skill นี้ แล้วก็ skill นี้นะครับจะเป็น skill ล้าง buff นะครับ ถ้าเกิดว่านินจาเราโดน buff อะไรที่ เป็นผลเสียต่อนินจาเนี่ย อันนี้ก็จะล้าง buff ได้ทุก buff เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ skill นี้จะเป็น skill หายตัวนะครับ ก็คืออีกฝั่งจะมองไม่เห็นเรานั่นเองนะ skill นี้นะครับ แล้วก็ skill นี้จะเป็น skill เพิ่มหลบหลีกนะครับ 20%นะครับ ถ้าอัพเต็มเนาะ 70 วินะครับ skill แรกจะเป็น passive นะครับ แนะนำให้อัพเต็มเนาะ skill นี้ก็ skill โจมตีปกตินะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนจะพุ่งไปโจมตีหรือเปล่านะ skill นี้นะพุ่งไปโจมตีสั้นๆนะครับ แล้ว skill นี้ก็จะเป็น เหมือนปล่อยพลังอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง skill กันก่อนนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นล้าง buff นะครับ นี่เห็นไหม ก็คือทุก buff เลยนะครับ ติดพิษหรือมองไม่เห็นก็กด skill นี้ก็ได้หมดนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ skill นี้จะเป็นหายตัวเนาะ monster จะมองไม่เห็นเรานะครับ ถ้าเรากดหายตัวทุกคนเลยจะมองไม่เห็นนะ แต่มันจะมีพวกบอสอันเนี้ยบอสตัว เวลสูงๆเนี่ยจะมองเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้ให้ดูนะครับ skill นี้ นี่เห็นไหมเราสามารถเดินทะลุได้เลยนะครับ นี่แต่มันจะเวลาเราโดน monster เนี่ยจะมีสีแดงๆขึ้นมานะ อันนี้ไม่ได้โปรนะหายตัวอยู่นะครับ ก็คือนี่เห็นไหม ก็จะนับถอยหลังอยู่นะ10วินะครับ อีก10วิก็หมดแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill นี้จะเป็นเพิ่มหลบหลีกนะ เราลองเดินชน ยังชนโดน damage อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา buff skill นี้ปุ๊บ นี่จะขึ้นหลบหลีกแบบภาษาจีนเมื่อกี้นะ หลบหลีกจริงไหมเนี่ยทำไมโดนทุกดอกเลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเพิ่มอัตราหลบหลีกเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูที่ buff ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม อ๋อหลบหลีกการโจมตีนะ ไม่ใช่หลบหลีกเดินชนนะครับ หลบหลีกการโจมตี ประมาณนี้แล้วก็ skill ต่อมานะครับ เป็น skill พิษนะครับ นี่เห็นไหมถ้าเป็นดาวกระจายจะเป็นปลาใบมีดที่เป็นพิษเนาะแต่ถ้าเป็นกรงเล็บเนี่ยจะโจมตีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill นี้ นี่ข่วนนะครับเห็นไหมมัน skill ต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ skill นี้ แล้วก็ skill นี้ ปกติ skill นี้มันน่าจะต้อง พุ่งไปด้านหน้าเนาะแต่อันนี้มันอยู่กับที่นะครับโอเค ไม่เป็นไรเนาะสกิลนี้ แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับสกิลนี้ค่อนข้างเท่เลยนะสกิลนี้ ปึ๊บ ทิมเป็นสายฟ้าแล้วก็สกิลนี้ต่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาลอง auto ให้ดูนะครับของคลาสหนึ่งนะจะว่าเป็นยังไงนะครับ สกิลนินจาของคลาสหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นสกิลฝ่ายนะครับอันนี้จะเป็นฝ่ายอาธรรมนะครับ ฝ่ายอาธรรมก็จะมีสกิลนี้ฝ่ามือมังกรนะครับแล้วก็ กระโดด2ชั้นนะครับแล้วก็นั่งเพิ่มเลือดเพิ่ม mana เนาะ นั่งสมาธินะครับแล้วก็ลบ buff เดี๋ยวเอาไปดูเอฟเฟกต์สกิลกันนะครับ สกิลแรกก็จะเป็นโดด2ชั้นเนาะปกติเราจะกระโดดได้ครั้งเดียวอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเรียนสกิลโดด2ชั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้เห็นไหม มันก็จะมี แสงที่เท้าอีกอันหนึ่งเนาะอันเนี้ย ค่อนข้างดีนะครับเอาไว้เพิ่ม movement ให้กับ ตัวละครของเรานะครับ แล้วก็สกิลนี้จะเป็นนั่งสมาธิเห็นไหมดูด้านซ้ายบนนะครับ จะ regen เลือดจะ regen mana นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นสกิลฝ่ามือมังกรนะครับ ถ้าเป็นธรรมะนะครับธรรมะจะเป็นสีเขียวนะครับแต่อาธรรมจะเป็นสีแดง ประมาณนี้นะครับแล้วก็สกิลนี้จะเป็น นี่สีปล่อยมังกรออกไปนะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสุ่มลบ buff นะครับสกิลนี้สกิลฝ่ายนะสุ่มลบ buff ศัตรู1 buff นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา ลองมา auto กันนะครับ โอเคถ้าฟาร์มช้าก็คือให้เราเอาสกิลนี้ออกนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไอสกิลนี้ นะครับสกิลไอ ล้าง buff ตัวเองนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปจะไปดูสกิลของคลาส2กันนะครับ คลาส2นะครับ สกิลแรกก็เหมือนกันทุกอาชีพนะครับ ก็จะมี passive เลือด passive mana นะครับ แล้วก็สกิลนี้สกิลเนี้ยจะเป็นสกิล buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับนินจานะครับ อันนี้ก็เขียนไม่อยู่เนาะ เพิ่มทีละ 1%นะครับ ถ้าอัพเต็มน่าจะได้ 20%นะครับ ดูจากตรงนี้เนาะ อันนี้ผมอัพไปแค่ขั้น 7 นะครับ ขั้น 7 เนี่ยจะอยู่ที่ 8%ไอ้ขั้น 7 จะอยู่ที่ 7% นะ ถ้าอัพต่อไปก็จะเป็น 8% นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสกิลของเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็สกิลนี้จะเป็นสะท้อนนะครับ Mirror Aegis นะครับ สกิลนี้ก็คือจะสะท้อน 3% damage ให้กับศัตรูนะครับ ไออันนี้มี buff อยู่ทั้งหมด 12 วินะครับ ถ้าเราอัพเพิ่มไปมันจะเพิ่มทีละ 3 เนาะ เป็นเท่าไหร่เนี่ย 30% เลยนะครับ ถ้าอัพที่เลเวล 10 นะ ถ้าเป็นทีละ 3 เนาะ ใช่ไหมนะ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ3คูณ10 เนาะ ก็อัพทีละ 10 ค่อนข้างดีนะ 30% นะครับ ถ้าอัพเต็ม มันอาจจะเหมาะกับสาย con ล้วนนะครับ สาย con ล้วนหรือสาย con ก็คืออะไรนะ strength 3ปาน1เนี่ย อันนี้จะได้ทั้งเลือดทั้งป้องกันนะครับ จริงๆ ถ้ามาสายเนี้ยควรอัพสกิลนี้เต็มเลยนะครับ ได้ทั้งเลือดได้ทั้งป้องกันด้วย สะท้อน damage ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ หรือ con ล้วนก็ได้นะครับ ก็มาสายนี้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสกิลสร้างร่างปลอมขึ้นมานะครับ สร้างร่างปลอมนี้จะอยู่ที่ 18 วินะครับ 2% ถ้าเกิดว่าอัพเต็ม 10 ก็คือ2คูณ10 20% นะครับ จะมีพลังโจมตี 20% ของเรานะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือสกิลของนินจาก็คือสกิลแรกเป็น buff เพิ่ม damage นะครับ สกิลที่2จะเป็นสะท้อนนะครับ แล้วก็สกิลที่3จะเป็นสร้างร่างปลอมขึ้นมานะครับ ต่อมาจะเป็นกรงเล็บนะครับ สกิลที่1เนี่ยก็คือจะเป็นแอนิเมชันสกิลทั้งหมดตีทั้งหมด 3 รอบนะครับ จะโดน4 target เนาะ อันนี้สกิลนี้ค่อนข้างดีนะครับ สกิลนี้เนาะต่อมาสกิลนี้นะครับ เหมือนมันแทงไปข้างหน้าเฉยๆนะ สกิลนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ แค่แทงไปด้านหน้าเนาะ สกิลนี้นะครับ ต่อมาสกิลที่ 2 อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สกิลนี้ก็คือแทงไปด้านหน้าเหมือนกัน แต่มันจะมีเอฟเฟกต์ก็คือว่าศัตรูเนี่ยไม่สามารถขยับได้เนาะ ถ้าโดนสกิลนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สกิลนี้เหมือนกัน สกิลนี้จะเป็นสกิลพุ่งสว่านไปด้านหน้านะครับ แบบพุ่งหมุนเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสติดพิษด้วยนะครับ 20 วินะ ติดพิษนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูเอฟเฟกต์สกิลกันนะครับ เดี๋ยวผมลองขอติดตั้งก่อนเนาะ สกิลแรกจะเป็นสกิล buff นะครับ สกิล buff จะเป็นประมาณนี้ สกิลแรกก็เพิ่ม damage นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปสกิลที่2จะเป็นสะท้อนนะครับ มันจะมีกรงล้ออยู่ด้านหลังเนาะ อันนี้ค่อนข้างเท่นะ เนี่ย เห็นไหม ค่อนข้างเท่นะครับ มันจะเท่กว่าชาวบ้านเขานะ ไออาชีพนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สกิลต่อไปจะเป็นสกิลของ แยกล่างนะครับ สกิลแยกล่าง เห็นไหม ก็จะเจอเงาเดินตามนะครับ ถ้าเราโจมตี หรือใช้สกิลเนี่ย มันก็จะใช้ตามด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้ ไหน ไม่เห็นใช้เลยนะ โอเค ปกติมันจะใช้ตามนะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสกิลโจมตีกันนะครับ สกิลแรกเนี่ยก็จะเป็นสกิลนี้เนาะที่โจมตี3รอบนะครับ นะเท่ค่อนข้างเท่เลยนะครับ ต่างจากธรรมะนะสกิลนี้นะครับ เท่เลยนะครับสกิลนี้ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับ นะครับ ต่อมาก็เป็นสกิลของ เหมือนแทงอะไรไปด้านหน้าเนาะสกิลนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็แทงไปด้านหน้าสกิล cooldown ช้ามากนะครับ ประมาณ 4-5 วิเลยนะครับ สกิลของ กรงเล็บอธรรมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงสกิลนี้เหมือนกันเลยนะครับ สกิลนี้เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับ ว่าโจมตีกี่รอบ โจมตีรอบเดียวนะครับ แต่ตัวแอนิเมชันเหมือนมี2ทีเนาะ เนี่ยนะครับ คล้ายกันนะครับ2สกิลเมื่อกี้ โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็นสกิล พุ่งสว่านไปด้านหน้าเนาะก็เดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างเท่นะ ปกติ ถ้าเราอัพเต็มเนี่ยมันน่าจะพุ่งไกลเนาะสกิลนี้ ค่อนข้างดีนะก็คือเรากระโดด2รอบแล้วก็ combo อย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าพุ่งไกลไหมนะยังเอาไว้แค่1เองนะครับตอนนี้ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองดู auto ของ กรงเล็บอธรรมกันนะครับ damage แรงมากนะครับสกิลนี้เป็นหมื่นเลยเห็นไหม ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้ตอนสร้างกิลด์อะครับ ไม่แน่ใจว่าธรรมะกับอาธรรมนี้แยกกันหรือเปล่านะครับ คือถ้ามันไม่แยกเนี่ย ผมว่าจะ เล่นไอ้นินจาอาธรรมนะ skill แบบ ทั้งเท่ทั้งแรงนะครับ แต่การฟาร์มมันก็ น่าจะแปลกๆอยู่นะอันนี้นะครับ นะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill คลาส2นะครับของนินจาอาธรรมเนาะ ต่างจากธรรมะนะ skill นะครับ ต่างจากธรรมะลิบลับเลยนะ นินจาอาธรรมน่าจะโอเคกว่านะครับ ส่วนสายที่ผมเล่นตอนนี้นะครับ จะเป็น คอน1นะครับ แล้วก็ STR 3นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองดู full buff กันนะครับ full buff ของนินจานะครับ ทั้งคลาส1คลาส2รวมกันเลยนะครับ นะครับ ก็คือ combo เนี่ยก็คือพุ่งนะครับปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ skill นี้ นี่ไง skill นี้ก็พุ่งนะ เนี่ยก็คือ skill นี้ก็พุ่ง นี่เห็นไหมนะครับ แต่ต้องมีศัตรูอยู่ด้านหน้า โอเคนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปลองดู รวม skill กันเลยนะครับ พุ่งแทง ปึ๊บ พุ่งอีกทีนึง แทง ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ของนินจาอาธรรมนะครับกรงเล็บ skill ค่อนข้างดีนะครับฟาร์มน่าจะ ปกตินะครับ ไม่ได้เร็วไม่ได้ช้านะครับ แต่ skill ค่อนข้างแรงนะครับ เข้า creep เนี่ยทีละหมื่นเลยนะครับ นี่เห็นไหม แรงมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปละนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ไปละนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปแถมให้ดูนะครับ คือรู้สึกว่านินจาเนี่ยหลบหลีกค่อนข้างโกงนะ โกงมากๆเลยนะครับ โอเคไปละนะครับ